สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับทีมงานแม่สั่งลุยรถไถซิ่งนะครับผม วันนี้ก็มาทำนาตมเหมือนเดิมครับผม ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องการทำนาตมครับ เผอิญ <laughs> มีคนก็บอกว่ารถรุ่นใหญ่ส่วนมากถ้าทำนาตมแล้วจะเจอแต่รอยล้อใหญ่ครับ จริงมั้งครับเนี่ย ผมก็ไม่เห็นมีอะไร อยู่ที่การทำงานของเราหรือเปล่า อยู่ที่การปั่นของเราหรือเปล่าครับ ผมก็ปกตินะครับ รอยล้อรอยอะไรมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ น้อยครับ เนี่ยครับ ดูครับ ก็อยู่ที่การทำของแต่ละคนหรือเปล่าครับ มันไม่เกี่ยวอยู่ที่รถเล็กรถใหญ่หรอกมั้งครับ ผมว่านะ บางคนก็ว่าโอ้ปั่นอะยังไงก็รอยล้อใหญ่อยู่แล้วครับ เนี่ยครับ แต่ผมดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีนะครับ ขอให้นามีน้ำอ่ะ ถ้ามีน้ำอะมันก็ปั่นสวยอยู่แล้วครับ ทุกคันนะครับ ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ครับ อยู่ที่การปั่นของเรานะครับ เนี่ยครับ นาเนี่ยนาแฉะอยู่เนี่ยครับ ดูนี่ อันนี้ผมใช้ M62 กับ 57 ปั่นนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยครับ ดูเนี่ยครับ ผมว่ารอยล้อมันก็ไม่เท่าไหร่นะ อยู่ที่เราปั่นนะเราจะปั่นฝีมือขนาดไหนแค่นั้นเลยครับ <laughs> มันไม่เกี่ยวอยู่ที่รถหรอกครับผม เนี่ยครับ บางคนก็บอกว่าล้อมันใหญ่ครับ พวกรุ่นใหญ่นะครับ พวก M62 พวก MU57 นะล้อมันใหญ่ เวลาลงนาน้ำก็บอกว่ารอยล้อมันจะเยอะครับ รอยล้อมันจะใหญ่ แต่ว่าผมมันไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ยครับ มันก็ไม่เห็นมีรอยล้ออะไรนะครับ เนี่ยครับ ก็สังเกตดูครับผม ผมก็ปั่นนะไม่เห็นมันก็ปกตินะครับ แต่ก็อยู่ที่เราทำงานนั่นแหละครับ ว่าเราจะมีความสามารถขนาดไหนแค่นั้นเองครับผม อันนี้ก็เลยเอามาฝากครับผม เนี่ยครับ รถเล็กรถใหญ่ทำกันได้หมดแล้วครับ อยู่ที่ฝีมือครับผม เนี่ยครับ ผมก็ทำมันก็ได้เรียบทุกอย่างนะครับ เนี่ยดูครับ มันไม่เกี่ยวว่ารถเล็กรถใหญ่ครับ อยู่ที่เรารู้จักแก้ไขหรือเปล่าว่าให้มันลดรอยล้อน้อยขนาดไหนแค่นั้นเองครับผม เนี่ยครับ ก็เลยเอามาฝากให้ดูครับผม เนี่ยครับ อันนี้ส่วนนานี้ก็ไม่มีน้ำครับ มีกึ่งน้ำครับ รอยล้อ ผมก็ว่ามันส่วนน้อยนะ <laughs> ดูครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็เลยเอามาฝากครับ ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่อยู่ที่เราทำครับ ถ้าฝีมือมันก็รอยล้อมันก็ลดลงนะครับผม มันก็ไม่มีครับ มันไม่เกี่ยวว่ารถเล็กรถใหญ่นะครับผม เนี่ยครับ เลยเอามาฝากครับผม เพื่อเป็นแนวทางครับผม <laughs> เนี่ยครับ ผมก็ใช้ตัว M62 เนี่ยครับ กับ MU57 ปั่นครับ ก็ปกติครับ รอยล้อรอยอะไรก็น้อยครับ ไม่มีครับ อยู่ที่เราแก้ไขเองนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ